สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel นะคะ น้องๆค่ะ วันนี้พี่มาแล้วนะ หลังจากที่ ห่างหายไป สองวันเต็มๆเลยเนาะที่พี่ไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่าวีคนี้พี่เข้าออฟฟิศนะยุ่งมากๆ แล้วก็เลิกงานดึกด้วยนะคะ วันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งมีเวลามาทำคลิปทักทายน้องๆนะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ ทุกคนเราอยู่ด้วยกันที่เกม My Little Pony เช่นเคยนะคะ พี่ก็แวะมาทักทายน้องๆทุกคนเนาะกลัวจะลืมพี่ไปก่อนอย่าเพิ่งลืมพี่กันนะ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้พี่เข้ามารับเพื่อนนะคะสำหรับหัวใจส่งให้ทุกคนแล้วเนาะอ่าน้องๆเพื่อนๆนะคะที่แอดเพื่อนพี่มา อ่าเมื่อสามวันย้อนหลังคือพี่รับหมดแล้วนะ รับทุกคนแล้วคือพี่เข้ารับเพื่อนทุกวันนะคะ เข้าส่งหัวใจให้ทุกวันนะ ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะไม่ส่งให้ ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะไม่รับนะคะ พี่เข้าเล่นเกมทุกวันอยู่แล้ว เพียงแค่ บางวันมันไม่ว่างที่จะแบบว่าไปทำคลิปอะค่ะทุกคน เพราะว่า วีคนี้มันเป็นวีคที่พี่เข้าออฟฟิศเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้พี่ต้องสลับทีมกันเข้า มันเป็นช่วงที่โควิดมันยังไม่ซานะคะ ก็เดี๋ยว เราจะได้เจอหน้าตากันอีก อ่า อีกครั้งนะคะ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์เนาะ พี่จะมาทำคลิปต่อแนะนำตัวละครในการ์ตูนเรื่องม้าน้อยโพนี่หรือ My Little Pony ต่อเป็น อี พี ที่สองนะคะ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์เนาะ แต่วันนี้พี่มาทักทายน้องๆ แล้วก็ มาอัปเดตสำหรับอีเวนต์นะคะ อีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพ เอาจริงๆไหมตอนที่อีเวนต์มันเพิ่งเริ่มนะคะทุกคน พี่ก็รู้สึกว่าเออหนักใจนะกับอีเวนต์เนี้ยมันดูแบบ คือจะว่ายังไงดีอะ คือด้วยความที่มันแตกต่างไปจากอีเวนต์ก่อนๆ เพราะว่ามันไม่มีการสู้บอสเก็บเหรียญวิเศษสีน้ำเงินนะคะทุกคน แต่มันจะให้เราทำ quest ทำงานในแต่ละ stage ให้สำเร็จนะ เพื่อผ่านแต่ละ stage แต่ละ stage ไปให้ได้นะทุกคน มันก็เลย พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันยากว่ะ ยากกว่า อีเวนต์ก่อนๆที่ผ่านมา แต่ว่าอีเวนต์ก่อนๆพี่ก็ทำแบบไม่เคยทันเลยนะ ถ้าไม่เปย์จะไม่ทัน สำหรับอีเวนต์ก่อนๆ อย่างเช่นอีเวนต์คาซาบองโก้เนาะที่มันผ่านมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม ที่เราต้องแบบว่าอ่าปราบลูกสมุน เก็บสะสมเหรียญวิเศษนะคะทุกคน แล้วก็เก็บสะสมเหรียญวิเศษ อัพพลัง อัพคะแนนไว้เพื่อไปต่อสู้กับบอส เพื่อรับรางวัลในแต่ละ stage มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อีเวนต์ก่อนหน้านี้ แต่อีเวนต์เนี้ยมันไม่เหมือนกัน คือมันจะให้เราแบบทำงานก็คือมอบหมายให้ pony แต่ละตัวที่เขากำหนดให้อะค่ะ ทำงาน พอทำงาน พอทำงานเสร็จเราก็จะได้รับรางวัล ตอนแรกนะพี่คิดว่าโอ้โห มันจะทันหรือเปล่าวะ เอาจริงๆ คือพี่รู้สึกว่าทำไมมันยากจังวะ แต่พอ พอนะวันนี้นะ พี่เล่นมาถึง มาจนถึง stage เนี้ยทุกคน stage ที่เราจะได้รับรางวัลเป็นน้องตัวเนี้ยค่ะ น้อง Silver Stream นะทุกคน พี่รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากนะ เอาจริงๆ คือ stage ที่มันจะค่อนข้างที่จะใช้เวลาคือ stage ที่จะได้รับรางวัลใหญ่ๆ เช่น stage นี้ที่ได้รับรางวัลเป็นอธิการเนเซตัวนี้นะคะ แล้วก็ stage นี้ที่ได้รับรางวัลเป็นเพชร ห้าสิบ เมตรนะทุกคน แล้วก็ stage นี้ที่ได้รับรางวัลเป็นน้อง Silver Stream นะ ยากมาก แล้วก็ stage นี้ด้วยพี่ว่ายังไงก็ยากที่จะได้รับรางวัลเป็นโรงเรียนมิตรภาพซึ่งเป็นร้านเพชรนะคะ แต่ถ้าเป็น stage ย่อยๆที่เป็นสมุด quest สีน้ำตาล อันนี้ไม่ยากเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะตั้งแต่แรกเนี่ยเห็นไหม คือแล้วคือในแต่ละเนื้องานในแต่ละ quest ที่เขาให้เรามอบหมายให้เหล่า pony ต่างๆทำนะ มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะขนาดนั้นทุกคน เอาจริงๆ คือแป๊บๆก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนลองดูนะ เนี่ยมันไม่ได้ทำยากนะ เอาจริงๆ มันจะยากแค่ stage หลักใหญ่ๆที่เราจะต้องได้รับรางวัลใหญ่แค่นั้นเองค่ะ พี่รู้สึกว่าไม่แน่อีเวนต์เนี้ยพี่อาจจะทำได้สำเร็จนะ แบบทำได้ครบทุก stage แล้วก็ได้รับรางวัลเป็นร้านเพชรก็ได้ แต่ว่า community พี่ไม่รู้จะไต่ถึงหรือเปล่า ไม่รู้จะติดหนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับแรกไหม เพราะว่าเอาจริงๆเขาทำคะแนนกันไวมากอะทุกคน ตอนแรกพี่อยู่ที่ลำดับที่ยี่สิบแปด แต่พี่ก็เล่นทุกวันนะ community แต่ว่าไปไปมาๆไม่รู้ยังไงตกมาอยู่เนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ไม่รู้พี่จะจะไต่ไปถึงไหม เพราะว่าโพนี่ที่ใช้มอบหมายงานพี่มีอยู่แค่สี่ตัวเองนะทุกคน อืม ก็วันนี้พี่มาอัปเดตให้น้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกคนทำถึง stage ไหนแล้ว คอมเมนต์บอกพี่ได้นะ คอมเมนต์อวดพี่ได้นะคะ ทุกคนจะได้แสดงความยินดีด้วยนะ แต่พี่มองว่าเออ อีเวนต์เนี้ยมันก็ไม่ได้ยาก ตอนแรกพี่คิดว่ามันน่าจะยากกว่าอีเวนต์คาซาบองโกหรืออีเวนต์อื่นๆที่ผ่านมา เพราะว่ามันต้องทำ quest ในแต่ละ stage ให้มันสำเร็จ ตอนแรกพี่คิดแบบนี้ คิดว่าเออน่าจะยาก น่าจะทำไม่ทัน แต่พอนะวันนี้พี่ถึง stage เนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่น่าจะทัน คือรู้สึกว่าน่าจะทันนะ แต่ว่า เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะ ว่าทำสำเร็จไหมเนาะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะ อีเวนต์เหลือเวลาอยู่ สี่ วันกับอีก สิบเก้า ชั่วโมงนะทุกคน พี่เหลือ อ่า stage หลักไม่กี่ stage แล้วคืออ่ะ stage หลักเหลือ หนึ่ง กับ สอง นะทุกคนก็คือ stage ที่รับน้อง Silver Stream กับ stage ที่รับร้านเพชรเป็นโรงเรียนมิตรภาพ อันนี้คือ stage หลักใหญ่ๆที่พี่เหลือ แต่ stage ย่อยนะพี่ว่า มันไม่น่าจะยาก stage ย่อยเหลืออีกแค่สี่ stage เท่านั้นเอง คือถ้าพี่ข้าม stage อ่าที่รับน้อง Silver Stream ไปได้อะพี่มองว่า มันน่าจะง่ายขึ้นกับเวลาอีกแค่สี่วัน พี่กำลังกำลังคิดว่าจะพยายาม ทำให้มันผ่านอ่ะแต่เอาจริงๆ stage หลักอ่ะพี่ว่ามันยาก มันไม่ไม่เชิงว่ามันยากแต่มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะทุกคน ประเด็นคืออ่ะอย่าง stage นี้ใช่ไหม Crusader ปะทะ Crusader นะทุกคน เรามอบหมายให้ตัวละครได้สามตัว ซึ่งตัวละครตัวนี้ที่ได้ ได้โทเค็นคูณสอง เราต้องเปย์ทุกคนนี่เลย เปย์โดยใช้เงินจริงซื้อแต่พี่ไม่เปย์อีเวนต์เนี้ยพี่ไม่เปย์ตัวละครตัวไหนเลย ไม่เปย์สัก stage อยากรู้ว่าถ้าเป็นการผจญภัยเป็นอีเวนท์ที่ให้ทำให้ทำงานใน stage ในลักษณะแบบนี้ ถ้าสมมุติเราเราเล่นอีเวนต์แบบสายฟรีมันจะไปรอดหรือเปล่า อยากรู้พี่ก็เลยลองไม่เปย์ดีกว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าพี่เหลือตัวละครที่สามารถมอบหมายงานให้ได้แค่สองตัว ซึ่งในแต่ละตัวเวลาเขาทำงานเสร็จมันจะได้โทโทเค็นแค่หนึ่งชิ้น ซึ่งใน stage เนี้ยพี่ต้องเก็บโทเค็นให้ได้ ตั้ง สามสิบ ชิ้นนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ใช้เวลา เพราะว่าในการมอบหมายตัวละครในแต่ละตัว มันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะทุกคน เช่นตัวนี้ก็ใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะ อย่างสวิตตี้เบลพี่จำไม่ได้แล้ว ไม่สองชั่วโมงก็สองชั่วโมงครึ่ง ก็ประมาณนี้ เอาจริงๆ ถ้าใครที่แบบมีเวลาว่างมากๆ แบบว่าพอมอบหมาย quest ให้ตัวละครเสร็จก็นั่งจ้องนาฬิกาไปเลย โอเค ครบสองชั่วโมง ครบสามชั่วโมง เข้ามากดรับแบบเนี้ย คือแบบนั้นมันก็เก็บได้ไวไงทุกคน แต่พี่ไม่ได้ว่างขนาดนั้นไง บางทีมันเป็นช่วงที่พี่ทำงานระหว่างวันแบบเนี้ย พี่ก็มีเวลาเข้าเกมแค่ช่วง พักเที่ยงนะคะ ก็หนึ่งชั่วโมง แล้วก็อาจจะเป็นช่วงหลังจากห้าโมงไปแค่ประมาณไม่เกินยี่สิบนาที พี่ก็ต้องไปทำงานต่อแล้วนะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ แต่อาจจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะ อาจจะเป็นสัก มันเหลือเวลาอีกสี่วันใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอนับก่อนวันนี้วันพุธ ก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะอาจจะเป็นสักวันศุกร์พี่จะมาอัปเดตอีกทีนะว่า อ่าตอนนี้พี่อยู่ stage ไหนแล้วน่าจะทันหรือว่าไม่ทันคงจะได้รู้แน่ๆในวันศุกร์นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับอ่าแนะนำตัวละครในเรื่อง My Little Pony อี พี ที่สองเราเจอกันแน่นอนนะคะไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์เนาะ อ่าสำหรับวันพรุ่งนี้พี่อาจจะลงเป็นคลิปเกมอื่นๆนะถ้าไม่เป็นเกม Cookie Run Kingdom ก็อาจจะเป็นเกม Hello Kitty World ทู นะทุกคนเพราะว่าสองเกมนี้พี่ไม่ได้ลงมานานแล้วนะไม่อยากให้น้องๆเบื่อกันถ้าสมมุติว่าลงแต่เกม My Little Pony กลัวน้องๆเบื่อไง ลงสลับเป็นเกมอื่นๆบ้างเนาะตอนนี้พี่ก็กำกำลังรอเกม Happy คนเลี้ยงหมูอยู่นะทุกคน ยังไม่มาเลยเห็นเขาบอกว่าอ่าจะเริ่มเปิดตัวให้เล่นได้ประมาณเดือนมิถุนาก็รอไปอีกสองเดือน มีใครรอเกมนี้เหมือนพี่บ้างไหม ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะที่มาส่งกล่องของขวัญให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับหัวใจของทุกคนเลยใครที่อยากแอด ไอ ดี เกมเป็นเพื่อนกับอุ่มในเกม My Little Pony นะคะสามารถแอด ไอ ดี เกมมาได้เลยนะตาม ไอ ดี นี้เลยค่ะ เอ บี ดี ดี เอฟ ศูนย์ อี นะคะ เดี๋ยวอุ๋มจะแปะ ไอ ดี เกมไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีนึงนะคะหรือว่าใครที่ไม่สะดวกแอดมาอยากให้อุ๋มแอดไปก็ได้ ก็คอมเมนต์ ไอ ดี เกมของตัวเองไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อุ๋มจะแอดไปให้ไวที่สุดเลยค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆน้องๆคนที่แอดมานะคะ ก็อุ๋มเข้าไปรับทุกวันนะเอาจริงๆไม่ต้องกลัวอาจจะช้าบ้างแบบบางทีแอดมาตอนเช้าหรือแอดมาช่วงเที่ยงอุ๋มอาจจะได้เข้าไปรับช่วงเย็นแบบนี้แต่อุ๋มเข้าเกมนี้ทุกวันนะไม่ต้องห่วง แอดมารับแน่นอนรับในวันนั้นแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่รับนะแล้วก็ส่งหัวใจให้เพื่อนๆทุกวันเลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนส่งให้ทุกวันเลยเพราะว่าอุ๋มเข้ามาเล่นเกมทุกวันนะคะ แอดมาเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนมาเป็นเพื่อนเล่นเกมด้วยกันนะคะเราจะได้ส่งหัวใจแลกเปลี่ยนกันส่งกล่องของขวัญให้กันนะได้หัวใจนะเก็บสะสมหัวใจเอาไปสุ่มในเกมเจาะลูกโป่งได้ดีไม่ดีได้รับรางวัลเป็นน้องโพนี่อีกนะคะทุกคน อ้อแล้วก็ตอนนี้ที่โรงแรมมีโพนี่มาใหม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทุกคน นี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้เหลือเวลาอีกสามวันกับอีกสิบเก้าชั่วโมงนะคะตอนนี้อุ๋มก็กำลังนำมาซึ่งปฏิทินอยู่น้องคือเจ้าหน้าที่สสอเคร่งขรึมนะคะทุกคน ส่วนเงื่อนไขอื่นๆที่เขาให้เล่นมินิเกมสาวๆแห่งเอเควสเทียแล้วก็มินิเกมเหมืองคริสตัลเดี๋ยวอุ๋มค่อยไปเล่นทีหลังนะ เพราะว่า มันทำง่าย เอาปฏิทินมาให้ได้ครบ ยี่สิบ อันก่อน <laughs> ค่อยว่ากันนะคะ กับเวลาอีก สาม วัน สิบเก้า ชั่วโมงไม่รู้จะทันหรือเปล่า คือถ้ามันกดดันเรามากๆ อุ๋มก็จะไม่ค่อยเข้าไปทำนะทุกคน เพราะว่าต่อให้ทำไปยังไงมันก็ไม่ทันนะทุกคน เอาจริงๆ คือโทเค็นบางอย่างมันได้มายากมาก พูดจริงๆ แต่ว่าถ้าสมมติเราทำ ทำเงื่อนไขเขาไปแล้ว แล้วเหลือแค่หนึ่งเงื่อนไขแล้วมัน ใช้เพชรซื้อได้ในราคาที่ อ่า หลักสิบอะไรแบบนี้ อุ๋มก็จะซื้อเลยนะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจไปทำแล้ว บางทีเราสามารถซื้อไหวก็ซื้อไปเลยดีกว่า คิดแบบนี้นะคะ นี่วันนี้ส่งหัวใจให้ทุกคนแล้วนะคะ ส่งให้ครบทุกคนเลยจริงๆ ไม่มีใครขาดตกไปไหนเลยนะ กดส่งให้ครบแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะเข้าไป เยี่ยมบ้านของเพื่อนๆน้องๆนะ เดี๋ยววันนี้สุ่มเยี่ยมดีกว่า คือเอาจริงๆน้องๆส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ชื่อของตัวเอง เป็นชื่อในเกมใช่ไหมคะ บางทีพี่ก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นใครกันบ้าง นี่ไงอย่างน้องคนนี้น้อง เอฟ ซี ที่ อ้าวทำไมอ่ะ เล่นเกมคนละเวอร์ชั่น อืม ของน้องโดนัทเนี่ย พี่เข้าบ้านหนูไม่ได้อ่ะ ทำไมเอ่ย ไม่สามารถแวะไปหาเพื่อนคนนี้ได้ เพื่อนของคุณมีเกมคนละเวอร์ชั่นกับคุณ อืม หนูยังไม่อัปเดตเกมหรือเปล่าคะ พี่เข้าไปเยี่ยมไม่ได้เลย จะเข้าไปทิ้งกล่องของขวัญให้สักหน่อย ว้า เสียใจจังเลย ลองไปอัปเดตเกมดูนะ อ่ะ มีใครอีกนะ พี่ดูก่อนนะ อ่า เนี่ยน้องคนนี้ ชื่อ ชื่อหน้าเกม น้องหมูหมูเหรอคะ โอเค ทิ้งกล่องของขวัญให้แล้วนะ บางทีพี่ไม่รู้นะว่าเป็นน้องคนไหนบ้าง เพราะว่า ไม่ค่อยรู้จักชื่อน้องๆนะคะ ทุกคน พี่ขออภัยด้วยนะ แต่เอาจริงๆ ถ้าพี่ว่างพี่เข้าไปทิ้งให้ ทุกคนแหละที่เป็นเพื่อนในเกมกับพี่นะ เข้าไปทิ้งให้ทุกคนเลย แต่วันนี้เดี๋ยวสุ่มเข้าไปทิ้งให้ก่อน สักห้าคนนะคะ สองคนแล้วเนาะ อืม มีใครอีกนะ เอาจริงๆเวลาเพื่อนๆน้องๆมาทิ้งกล่องของขวัญให้อุ่มนะ มาทิ้งแบบบางคนก็ทิ้งไว้ที่ Ponyville บ้างแหละ ที่ไร่แอปเปิลหวานบ้างแหละ ที่แคนเทลอตบ้างแหละ ที่คริสตัลเอ็มพายบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆบางทีอุ่มหาไม่เจอบอกเลย ยิ่งยิ่งใน Ponyville อ่ะ ยิ่งหาไม่ค่อยเจอเลย เพราะว่า ด้วยความที่มันมันแบบเราตกแต่งไปแล้วใช่ไหม ของตกแต่งมันเต็มไปหมดเยอะแยะมากมายไปหมดบางทีไปแอบอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะ คือถ้าอุ่มเจอก็จะรีบกดรับทันทีนะทุกคน แต่คือแบบไม่ค่อยเจอนะคะ คือถ้าเจอก็จะกดรับเลยนะ มันหาไม่เจอเพราะแบบ มันกลมกลืนไปกับของตกแต่งที่เราตกแต่งใน Ponyville ไงทุกคน เนี่ยดูอย่างเนี่ยอุ่มทิ้งให้น้องคนนี้เห็นไหม เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยทุกคนแบบบางทีเรามองผ่านๆเราก็ไม่นึกว่ามันเป็นกล่องของขวัญ นึกว่ามันเป็นของตกแต่งที่เราวางตกแต่งไว้อะไรอย่างเงี้ย พี่สุ่มทิ้งให้ก่อน ห้า คนนะคะ เออ น่าจะ ห้า คนแหละเนาะ ห้า คนนะ ส่วนคนอื่นๆนะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้พี่แวะไปทิ้งกล่องของขวัญให้ไว้ทุกคนนะคะ วันนี้พี่มาอัปเดตแค่นี้สำหรับอีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีสำหรับเกม My Little Pony วันศุกร์นะคะ พี่จะมาอัปเดต อ่า อีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพให้อีกทีว่าจะทันหรือไม่ทันนะคะ มาเอาใจช่วยกันและพี่ก็เอาใจช่วยน้องๆทุกคนให้ทำอีเวนต์นี้สำเร็จครบทุก stage ได้รับรางวัลใหญ่เป็นร้านเพชรโรงเรียนมิตรภาพด้วยนะคะ วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย